ใครที่แบบเป็นสาวอวบแล้วแบบว่าชอบแต่งตัวร้านนี้กางเกงร้านนี้สวย pattern ดีอุ้ยอันนี้ก็น่ารักไม่รู้จะสีไหนเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยเอาอันนี้อีกตัวหนึ่งชั้นเดียว
ชั้นเดียวฉันจะหมดตังค์กันแล้ว
หมดแล้ว
ชั้นนี้จะเป็นแบบชุดทำงานอะ
ทางการขึ้นมา
ทางการขึ้นมาเนาะเป็นชุดทำงานเสื้อผ้าผู้ชายเยอะพอสมควรเลยเนาะเขามีครบหมดเลยอะ
คิมจะเอาอะไรดีอะ ไหนก็ต้องพูดก่อนว่าคิมเป็นคนเรื่องมากแบบเรื่องเสื้อผ้ามากๆเลยนะ
เรากำลังไปสนามบินดอนเมืองนะครับวันนี้แม่กลับมาจากสุราษฎร์ธานีไปเขื่อนเชี่ยวหลานมาเที่ยวทิ้งลูกวันนี้เรานัดแม่แล้วก็นัดคิมไว้ว่าจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ประตูน้ำแถวๆนั้นก็เลยคิดว่าจะไปห้างกรุงทองพลาซ่าตอนนี้อยู่สนามบินดอนเมืองนุ่นแม่มาแล้วเห็นปะ
ทำไมไม่เลยไปหน่อยล่ะคะช่อง14มาจอดแล้วช่อง11ล่ะคะไม่ต้องให้ฉันเดินมาฉันเหนื่อยนะคะเนี่ย
พี่บนไปนั่งหลังให้ตากล้องนั่งหน้า
โอ้นั่งหน้าก็ไม่ได้แม่ไปซื้อน้ำเนี่ยที่อะไรอะกาแฟเห็นหน้าแม่ทำงี้ฮะ หนูชอบพี่หยกนะคะ
อ้าว
ฉันก็นึกว่าจะชอบฉันแล้วบอกว่าชอบฉัน
แม่ขึ้นรถมาน้ำมันหมดทุกทีเลยอะ
เออทำไมเป็นงั้นเนาะ
ต้องสงสัยต้องแวะปั๊มอีกแล้วอะหนูนัดน้องไว้แล้ว บ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวน้องตามไปเหรอจ๊ะ
น่าจะกำลังแต่งตัวแล้วรู้ยังวันนี้จะพาไปไหน
พาไปช้อปปิ้งใช่ไหม ไม่รู้หนูบอกจะไปช้อปปิ้งใช่ไหม
ไปประตูน้ำไปเดินเดินดูแล้วกัน
ชอบคือต้องบอกว่ามีคนเข้ามาถามเนาะว่าชุดพี่ส้มใส่สวยจังเลยจากไหนคะ อุ้ยชุดนั้นชุดนี้ชุดพี่หยกอะไรอย่างเงี้ยซื้อเสื้อผ้าซื้อราคาไม่แพงอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อผ้าถูกถูกถูกมาก
ตอนนี้อยู่กรุงทองพลาซ่าก็คือเดินมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
เพราะว่าเปิดมานานกว่า 20 ปีแล้วเนาะที่นี่
ประมาณ 20 ปีประมาณ
ประมาณ 20 ปีคือต้องบอกว่าอย่างนี้แม่เนี่ยเป็นดาราคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบของแพงชอบซื้อของสวยและของถูกใจ
อุ้ยกางเกงหลวมมาแม่
เดี๋ยวซื้อใหม่อันนี้เอสป่ะ
แอปแล้ว
อันนี้ตัวเท่าไหร่
250
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่นี่
อันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหยกมาซื้อที่นี่นะ250 บาทกรุงทอง
เสื้อตัวนี้เท่าไหร่ให้ทาย
80 บาท
150 150
150ตอนนี้ถึงกรุงทองแล้วมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกันเดี๋ยวจะพาช็อปของถูกอันดับแรกเลยขอไปร้านวิกก่อนเลย
แม่เป็นคนที่บ้าวิกมากทุกคนเดี๋ยวคิมไปไหน
เดี๋ยวคิมมานะคิมกำลังมารถติด
นัดกันแล้วนะนัดบ่ายโมง
อย่าว่าลูกฉัน
ครึ่ง ก็คือแม่เป็นคนที่บ้าวิกมากทุกคนแม่ไปจีนตอนนั้นแม่บอกว่าแม่จะไปกวางเจาหรือกวางโจวนะแม่บอกว่าจะไปดูเสื้อผ้ากลับมาคือแม่มีแต่วิกกลับมาขออนุญาตถ่ายนะคะ
อย่าว่าหน้ามัน โอ๊ย ค่ะ ไอ้อันนี้สีที่สวยนะ
แม่เอาไปทำอะไร
แม่จะไปถักเปียมัดที่เขาถักเปียไง
ไม่น่ารักเลยเอาแบบอื่นสิ
เนี่ยค่ะลูก
หนูว่าสีน้ำเงินเท่
อ่ะขอดูน้ำเงินค่ะอ่ะพี่หยกบอกจะให้ตังค์แม่ช็อปไง
ใช่ใช่วันนี้ให้1,000
เก็บถุงนี้คืออะไรที่หนูไปนั้นมาเมื่อกี้
ซื้อของแล้วก็เอาใบเสร็จไปแลกข้างบน ได้ฟรี
อ๋อ
โอ๊ยฝนตกปะเนี่ย
ซื้อของแล้วเอาใบเสร็จไปแลกได้ถุงผ้าฟรีคนละ1 ใบ
ชุดสำหรับคนขี้เกียจอย่างเราแม่ใส่ไปเลยไม่ต้องคิดไงก็คือสวม
อันนี้มันเหมาะสำหรับไปกองถ่ายนะ
เหมาะสำหรับนั่งเครื่องบิน
และนั่งเครื่องบินใช่
แม่ชอบใส่ชุดแบบนี้มากแบบที่เป็นแบบสวมแล้วเป็นกระโปรงยาวไปเลย
ปรึ๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็สวยนะนี่ดูสิทุกคนดูนี่อันนี้กี่บาทคะ ทุกคน150 บาททุกคนดูดิพี่หยกมาทาบหน่อยดิ
แป๊บนึง
นางแบบมาภาพไปหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวเลือกอันน่ารักน่ารักก่อนอันนี้แบ๊วๆหน่อย ร้านนี้ชื่อร้านน้ำโมนะ
เข้ามาเพื่อเจอเลยนะโม
เอ้ยอันนี้ก็น่ารักเอ้ยอันนี้น่ารักนะผูกเอวได้ด้วย
แบบว่าเป็นเหมือนผ้ามัดเยาะผ้าฝ้ายผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้าหนูใส่ลุคนี้แม่ว่าไง
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
ไม่เคยเลยไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลยแต่ว่าหนูอะ
สวยอะสวย
หนูชอบมากหนูติดตามร้านหนึ่งอยู่แล้วคนแบบ F แต่ชุดแบบนี้กันใครนะใครชอบชุดแบบนี้มาร้านนี้นะคะเยอะมากมีหลายแบบมากด้วย
ชื่อร้านอะไรอะชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่าอะไรคะร้านปูเป้นะเป็นเดทแบบว่าผ้าฝ้ายอะไรแบบเนี้ยน่ารักใส่ไปทะเลชิวๆ
นี่ไงมัดย้อมหนูมีคอวีไหมคะคอวี
เสื้อมัดยอมต้องใส่คอกลม
ก็แม่ชอบคอวี
มัดยอมต้องใส่คอกลมถึงจะน่ารักกว่า
โน อ่ะพี่หยกสวยไหมอ่ะพี่หยกอ่ะ
ไม่เอา
ก็ไหนบอกจะเอามัดย้อมอ่ะ
หนูมีล้นบ้านแล้วจะให้ซื้อมาเยอะแยะ
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่อันนี้สาวอวบ
ถ้าเสื้อผ้าสาวอวบเรามีร้านประจำที่พากิ่งอาไก่มาซื้อบ่อย
ข้างบนอยู่ชั้น4จำได้
อันนี้สวยนะเอาไปใส่ไหมง่ายๆตัวละเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาส่ง100ค่ะสามตัว
ส่ง3ตัวค้าแบบได้ไหมค้าแบบได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่ารวมได้หมดอ่ะ
อ๋อโอเค
ได้ราคาส่ง
แล้วพี่หยกใส่นี้ก็สวย
อุ้ยอุ้ย
80 บาท
เอาอันนี้ส่งถูกกว่าอีก งั้นหนูเอา3ตัวเลยแบบเดียวกันคนละสีเพราะหนูชอบเสื้อแบบนี้มากสีชมพูจะสวย
พี่หยกคุณแม่เอานั่นตัวหนึ่ง
หนูใส่สีชมพูสวยไหมแม่
แม่ท้าแพ้ขาวจั๊วเลย
เหรอเอาอันนี้สีชมพูค่ะ
ใครที่ไปงานบวชพระไปงานแต่งไปงานบุญไปวัดเห็นไหมเขามีชุดแบบนี้เลยอะสวยมากอะแบบนี้ตัวละกี่บาทคะเนี่ย790 บาทผ้านิ่มๆชื่อร้านอะไรเอ่ย Nice ร้านนี้ยังอยู่ชั้นล่างอยู่นะคะชั้นหนึ่งนะเรายังไม่ไปไหนกันเลยอะ
ยังเดินวนๆอยู่ที่เดิมอยู่เลยนี่ก็เป็นพวกเสื้อโปโลเสื้อแบบสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ก็มาดูเลือกดูกันได้
ไปค่ะ พี่หยกร้านนี้สวยมาก
โอ้โห
ร้านนี้สวยมาก
แม่แพ้ความวิบวับ
พี่หยกตัวนี้สวยมากนี่ตัวนี้ก็สวย
แม่หนูแพ้เสื้อนี้อีกแล้วอ่ะ
นี่แล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ก็เยอะซื้อแบบอื่นบ้างหุยนี่ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ฟิลที่ลิป
สวยไหม
สวยแบบแม่
สวยมากเลยอะดูดิอันนี้ใส่ไปงานบุญอะไรอย่างงี้นะราคาส่ง430 บาทค่ะทุกคนฟูฟ่องละอองฟิลมากเป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำสวยมาก
แต่แม่ อุ้ยอันนี้สวยใครบอกว่าคนอ้วนหาเสื้อผ้าใส่ยากไม่จริงนะดูดิน่ารักมากคืออันนี้แบบแฟชั่น cutting น่ารักมากเลยดูดิ
เย็บดีด้วยเนาะ
ใช่อันนี้นะ ใครที่แบบเป็นสาวอวบแล้วแบบว่าชอบแต่งตัวแบบร้านนี้ หรือทางห้างเนี้ยชั้นข้างบนชั้น3ชั้น4จะเป็นชั้นของคน plus size แล้วคือแบบสวยไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าคนที่แบบว่าอวบขึ้นมานิดนึงจะแบบใส่เสื้อผ้าอะไรไม่ได้ไม่จริงแม่ไปไหนกันดีอะ
นี่
นี่น่ารักมากเลยอ่ะมันจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบมีดีไซน์เนาะ
ญี่ปุ่น
อันนี้ก็น่ารักนะแม่เอานะ
แล้วแต่คุณมีตังค์ 1,000 บาท
เอาอันนี้แล้วก็เอาอันนี้ของพี่กิฟตัวหนึ่ง
ทั้งหมดเลย4 ตัว
กางเกงร้านนี้สวย pattern ดีมาลองดูกันอุ้ยอันนี้ก็น่ารักโอ้ยพกกางเกงแบบนี้มันใส่ได้บ่อยอะ
เอามาสิหยิบไปตัวเลยเนี่ยสีสวยด้วย
สีไม่รู้จะสีไหนเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยเอาอันนี้อีกตัวหนึ่งแม่ชั้นเดียว
ชั้นเดียวฉันจะหมดตังค์กันแล้ว
หมดแล้วแต่คือได้เยอะมากเข็มโค้งเข็มขาดเข็มเขิด
ตรงนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่อ๋อตรงนี้เป็น gift shop ถูกมากเลยอ่ะ20
ขอบคุณค่ะ
บาทเหมือนตลาดนัดเลยอ่ะแต่ว่าอยู่ในห้าง
ใช่เมื่อกี้กางเกงคือ cutting ดีมากนะปกติซื้อแพงมากนะ
ดีมาก เราซื้อกันอย่างน้อยคือ250 280 300
หนูซื้อ250หนูว่าคิดว่าเราซื้อถูกแล้วนะ
ถูกแล้วนี่โอ้ยมีเสื้อผ้าผู้ชายด้วยอ่ะคือชั้นนี้จะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบชุดทำงานอ่ะ
ก็คือแบบ happy ทางการขึ้นมาหนึ่ง
ทางการขึ้นมาเนาะเป็นชุดทำงานเสื้อผ้าผู้ชายเยอะพอสมควรเลยเนาะเขามีครบหมดเลยอ่ะใครที่อวบนะแล้วก็หาเสื้อผ้าแบบว่าสาวอวบไม่ได้ให้มาที่กรุงทองเลยใช่
แนะนำกรุงทองเท่านั้น
เออว้ายทะเลโอ้สวยเนาะ
นี่คือตัวอย่างแม่ค้าที่ดีนะ
นี่นางแบบนี่เลย
นี่คือตัวอย่างแม่ค้าที่ดีนะเราขายของที่ร้านเราต้องใส่ของที่ร้านให้คนเห็นไง
ว่าน่ะพอใส่แล้วออกมาสวยเนาะ
นี่ก็
โอ้โหอันนี้แรงมากสวัสดีค่ะอันนี้สวยมาก
อันนี้คื อเยอะหน่อย
โอ้โห ว้ายย้ายกล้องอินเสิร์ตไปถ่ายให้ดูสิลูกนู่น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 ไอ้นั่นสวยจัดเลยอ่ะพี่หยก
พี่กิฟกำลังไปรับคิมแล้วคิมอยู่ที่ลิฟต์แล้วตอนนี้โอ๊ยหนูชอบชุดแบบนี้อ่ะเนี่ยที่แม่บอกว่าหนูใส่แล้วน่ารักไงเนี่ยแต่เราไม่ได้ขึ้นเขาแล้วอ่ะ
ไอ้สุดละ สวย แต่แม่จะไปเชียงใหม่นะ
หนูก็ไปแต่เราไม่ได้ขึ้นเขาอยู่ในเมือง
แต่เราอยู่ในเมือง
โอ้โห
มาแล้วลูกฉันมาแล้วโอ้ยนี่ใส่ชุดนี้มาเดินช็อปเหรอคะ
เซ็กซี่เหลือเกินแม่คุณ
ใส่ชุดนี้มาเดินช็อปเหรอคะ ดูแม่ได้มาขนาดนี้แล้วกางเกงขาสั้นโอเค
พี่หยกอะ
หนักนะของเราหนักอยู่นะ
หนักนะ
กางเกงอันนี้น่ารักมาก150 เอ้ย170เขาคิด106
60
โอ้ยคิมอยากได้กางเกงอย่างเงี้ยที่เป็นขายาวอ่ะคิมจะเอาอะไรดีอะ
พี่วันนี้น่ารัก
ไหน
เดท
เออเออว่า
เจออยู่ร้านหนึ่งอ่ะแบบของคิมเลยเนี่ยคิมใส่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยได้เลยลูกสีสวยสีแดงสีทอง
เก็บไว้ก่อน หนูอยากได้เยอะๆไหนพี่ยกซื้อกางเกงขาสั้นร้านไหน
ลงล่าง
ก็ต้องพูดก่อนว่าคิมเป็นคนเรื่องมากแบบเรื่องเสื้อผ้ามากๆเลยนะ
นี่เห็นป่ะทุกคนมาดูนี่นี่นี่คือเสื้อผ้าแบบเดียวกับที่มีไซส์ปกติเลยนะกางเกงยีนเอวสวยๆทรงสวยๆอะไรเงี้ยใครที่อวบอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองว่าตัวเองแต่งตัวไม่ได้
เพราะมันมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก
ไม่ต้องคิด ว่าแบบฉันอวบ
จะแต่งตัวไม่ได
ฉัน้
ไม่เกี่ยวค่ะแต่งตัวได้ทุกคน
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแต่งตัว
ใช่
สวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มวันนี้พี่บุ๋มนี่คือร้านประจำนี่คือแบบว่าพี่บุ๋มเป็นเจ้าของร้านนี้เป็นร้านประจำของอากิ่งกับอาไก่ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ชื่อร้านเนดิชาแบรนด์ค่ะ
ค่ะ
อยู่ชั้น4พอขึ้นบันไดเลื่อนมาปุ๊บปะเลยนะโอเค
เดี๋ยวนัดมีของฝาก
เขามีของฝากให้ขาประจำ
เจ๊ไก่หนูมาร้านประจำเจ๊ไก่หนูอยู่ร้านพี่บุ๋มที่กรุงทองที่เราเคยมาซื้อกัน
อ๋อเหรอ
มีร้านตัดมีร้านโรงงานเย็บหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะให้ฟรีไปเลยเขาบอกว่าเขาเตรียมไว้ของแถมไว้ให้
เดี๋ยวให้ฟรี อันนี้ฝากแบบเป็นเสื้อคลุมไปให้นะคะ ใส่ได้หลายงาน
อ๋อ
เอาให้อาไก่ตัวหนึ่งดีกว่า
นี่
เพราะอากิ่งไม่ใส่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้น่ารัก
พี่บุ๋มให้ฟรีด้วยแถมฟรีให้ แถมฟรีไม่ใช่ให้ฟรี
ถึงโซนอาหารแล้วค่ะ
ก่อนแล้วข้าวคลุกกะปิน่ากินมากตรงนี้มีส้มตำด้วยพวกเรามีส้มตำโอ้โห มีสารพัดตำเลยใช่ไหมอะทุกอย่างเลยอะ คือต้องบอกว่าเป็นอาหาร food court แต่ว่าไม่เหมือน food court เลยอะอาหารอร่อยมากส้มตำก็คือส้มตำก็จริงๆอะตำก็คือตำจริง อะไรอะ
Gift voucher 500 บาทให้ทายจำนวนผิดอ้าวหายเดี๋ยวแหละจำนวน5ใบให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์แฟนเพจเรากดติดตามแฟนเพจเราเดี๋ยวเราจะตั้งโพสต์ไว้ใน Facebook แล้วก็ให้ทุกคนน่ะแคปหน้าจอมาแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าทำทุกอย่างแล้วนะ
คือสุ่มแจก
สุ่มแจก
เพราะแจกทุกคนไม่ได้เรามีทั้งหมดกี่รางวัลคะลูก
5ใบค่ะ
มี5รางวัลนะคะ
รางวัลละ500 บาทนะก็คือเอามาใช้ได้ที่นี่เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ข้างล่างนี้ว่าต้องทำอะไรบ้างอีกทีแบบละเอียดละเอียดเนาะแล้วเราก็จะเข้าไปสุ่มแล้วเราก็จะส่งไปให้เลยใครได้ไปก็คนละ500อ่ะ
ง่าย ง่ายๆไม่ง่ายๆไม่ได้ยากเลยอ่ะ
สนุกกันไหมคะวันนี้
มาแป๊บเดียวเอง
ที่คิมมาแป๊บเดียวคิมรู้ว่าทุกคนคิดถึงคิมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
Subscribe ไปช่องคิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
เอาใครอยากจะช้อปปิ้งก็แนะนำมากรุงทองแล้วกันนะคะเพราะว่าเราครอบครัวเราเนี่ยก็คือมากรุงทองประจำอยู่แล้วดีไม่ดีวันที่คุณมาก็เจอเราด้วยนอกจากเสื้อผ้าแล้วก็ gift shop นะคะมีครบทุกอย่างเลยแล้วก็อาหารบนนี้ชั้น4ต้องมาลองนะอร่อยมาก
ก็คือว่าเดี๋ยวพาคิมลงไปช็อปข้างล่างต่อ
ใช่
เพราะคิมมาช้ายังไม่ได้ทันไปช็อปเสื้อผ้าข้างล่างแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน
เดี๋ยวไปลอง
แล้วกลับบ้านไปดูว่าเราได้อะไรมากันบ้างแล้วก็ลองเสื้อผ้าให้ดูเลยว่าเสื้อผ้าที่ซื้อราคามาใน100-200เนี่ยมันใส่ได้จริงๆมันสวยจริงๆแล้วมันสวยยังไงไปรอดูกันพูดสองกล้องเลยเก่งปะ
ใส่แล้วสวย โอเค เนี่ยแป๊บนึงไปมากินข้าวมันหิว แล้วมาเว้นมาดอมาวางกล้องลูก
ชอบกางเกงแบบเนี้ย
อันนี้ก็คือเป็นฝั่งของกรุงทองเหมือนกันนะ
กางเกงยีน
คิมชอบไหมสไตล์แบบนี้ที่นี่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ค่ะอันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราคาส่งนะคะ 200แล้วก็230
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเริ่มต้น200นะคะแล้วก็250ราคาส่ง230กี่ตัวส่งคะแบบนี้
3 ตัวส่งค่ะ
อ๋อ ก็ได้ลูกได้
เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อดีกว่า
คืนนี้เริ่มเย็นแล้วไงเขาก็เริ่มจะปิดแล้วไงสวัสดีค่ะ
อุ้ยอันนี้คิมชอบสวยไหมพี่หยก
สวยเมื่อกี้ก็ดูอยู่แต่พี่ไม่ชอบเสื้อทรงนี้คือพี่กลัวแบบเป็นคนที่ไม่ทนุถนอม
แล้วทำไมไม่เอาอ่ะ เออว่ะอันตรายมากเส้นนี้
ข้างในมีหรือว่าคิมต้องชอบแน่ๆเลย
หนูชอบผ้าแบบนี้ไหนคะสั้นที่พี่หยกเลือกส่งไหน
นู่น
เอาตัวนี้อีกสักตัวดีกว่า
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
107ค่ะ
พี่หยกซื้อไปกี่ตัว
ซื้อไป2ตัวแล้วก็ซื้อไปตัวเดียวแล้วก็กำลังจะเอาอีกตัวนะ
โอ้ คิมว่าคิมจะเอา2ตัวโอ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่
ใช่
จริงๆหนูเอาตัวเดียวก็พอค่ะของหนูเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องใส่ถุงก๊อบแก๊ป
เดี๋ยวใส่นี่เลยค่ะ
โลกร้อน
320ค่ะ
320
อันนี้เหลือสีแค่นี้เหรอคะส่ง100ไหมคะแบบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูเอาสีดำแล้วก็อันนี้สีนี้เลยค่ะประมาณนี้สีครีมจะไม่มีอะไรมากจะเป็นสีดำน้ำตาลขาวยังเหลือเงินอยู่เลยอ่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่าว่าเป็นอิดลุกใช่ไหม
เฮ้ยปะ ถึงบ้านแล้วมาดูซิได้อะไรบ้างอะไร เล่นตลกเหรอ อันนี้ตัวละ160 บาทเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนตัวนี้ให้ดูนะ
อันนี้250 บาทหรือ200ก็จำไม่ได้แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้
สรุปแล้ววันนี้ได้แต่กางเกงอะคิมได้เสื้อเยอะกว่าชาวบ้านเลย
เสื้ออันนี้170 160 80 80
อะไรแล้วเสื้อหนูก็อยู่ในกระเป๋าแม่ของหนู2ตัว
160 160
โอ้ยแม่ได้เสื้อตัวหนึ่งใช่
ของหนูได้ประมาณ2ลุคของคิมได้ประมาณกี่ลุค
โอ้โหหลายลูกเลย
ไม่กางเกงมีแค่2ตัวเอง
กางเกงก็คือแบบเดียวกันก็คือรวมอยู่ในลุคเดียวกันของพี่ก็น่าจะแบ่งได้ประมาณ2ลุค
ต้องเปลี่ยนเลย
ใช่เปลี่ยนให้กล้องดูว่าแบบว่าเนี่ยไปซื้อของในราคาเท่านี้นะแต่ว่าแบบเฮ้ยเราได้ของมายังไงบ้างเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้ดูอีกชุดดีกว่าชุดนี้1ชุดแล้วก็ได้ชุดนี้อีก1ชุด ก็เท่ากับเสื้อตัวละ100กางเกง160ชุดนี้260 บาทชุดนี้เสื้อ100กางเกง250
ไปกันไปทำให้ลงนึง
ชุด350 บาท
สวยเลยอะเสื้อ160ซับ2ชั้นกางเกงก็160ชุดนี้320 บาทถ้าว่าไปสักคู่หรือส้นสูงสักคู่หนึ่งสวยเลยเดี๋ยวไปลองอีกเปลี่ยนไปสีเขียวบ้าง
ลุคแรก
นี่หนึ่งลุคนะคะก็คือกางเกงไซส์
อะไรประมาณนี้
S เสื้อเป็น free size อยู่แล้วของคิมก็เสื้อเป็น free size กางเกงก็ไซส์ S
แต่เสื้อคิมจำราคาไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ของคิมก็สวยคิมเสื้อเท่าไหร่นะลูก
จำไม่ได้
จำไม่ได้
200ป่ะ
180ป้าที่เขาบอกว่า
เออโอเค
180
อาตี180กางเกง160ชุดนี้340 บาทชุดของแม่320พี่หยกอะ
ชุดหนูถูกสุด
เท่าไหร่
260 บาท
อันนี้แม่เปลี่ยนให้ดูเลยอันนี้ของอาไก่อันนี้ร้านที่เขาอยู่ตรง บันไดเลื่อนชั้น4พอขึ้นไปปุ๊บอ้าวมันมีนี่อยู่เดี๋ยวแม่ไปเก็บก่อนอันนี้ที่เขาฝากไปให้น้องสาวฝากให้ไก่ชื่อร้านเนตรวิชาแบนเจ้าของร้านน่ารักมากอันนี้ของอากิ่งอันนี้ของน้องสาวอีกคนนึงเอออย่างนี้โอเค
มี
ประมาณนี้ค่ะที่เหลือก็เป็นเสื้อ
ก็ประมาณนี้แหละมีแค่นี้เหมือนกัน
กล้ามของ
เหมือนเดิมแหละก็เป็นกางเกงแบบนี้3ตัวทั้งหมดแล้วก็มีเสื้ออันนี้1ตัวเสื้ออันนี้1ตัวก็คือจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเสื้ออย่างเงี้ยก็คือแมทใส่กับอะไรก็ได้
ของจริง ได้ใช่
วันไหนอยากหวานหน่อยก็ใส่กับกระโปรงก็ชิวๆก็ใส่กับกางเกงขาสั้น
1,000 ใช่เหลือตังไปกินขนมแม่เหลือ120
แพง
บาท
ของหนูเหลือ60 บาท
ของคิม
เหลือ200กว่าบาท
ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็ถือว่าแบบถ้า
คุ้มนะมีทุกสไตล์อะทั้งแบบทุกไซส์ด้วยถ้าจะคุ้มกว่านี้ก็คือต้องร่วมเล่นกิจกรรมของเราด้วยเรา
นอกด้วย
ใช่เพื่อรับ gift voucher
ที่แจ้งเข้าไปเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดไป
กติกาจะขึ้นอยู่ตรงนี้
แล้วสุ่มแจกนะคะทั้งหมด5รางวัลด้วยกันคิมฝากคลิปลูกพอละพี่หยกบ้าละ
โอเคค่ะก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
ก็สำหรับใครที่คิดถึงคิมคิมมาแล้ว
ย คิมมาแล้ว
ถึงจะนานๆทีก็ตาม
คิมมาทำงานแล้ว โอเคบ๊ายบายปุนปูน